สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สดประเทศไทยต้องมาก่อน 16 สิงหาคม 68 คาดว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะลาออกจากนายกรัฐมนตรีหรือไม่ สิ่งสำคัญต้องประเมินที่การตัดสินใจไปไต่สวนที่ศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 21 สิงหาคมหรือไม่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะไปหรือไม่ ท่านนายกจะลาออกคงไม่ไปไต่สวนให้เจ็บตัวเพิ่มอีก แต่อย่างน้อยที่สุดคนที่เป็นนายกถ้ามีความเชื่อมั่นว่าตัวเองมีความสุจริตใจ ไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหา ก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ไปต้องท้าทายเลยว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยกับการไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ อีกทั้งบอกว่าถ้าทักษิณชินวัตรและอุ๊งอิ๊งรอดหมดทุกคดีแล้วภาคประชาชนยิ่งฮึกเหิม ความไม่พอใจเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ส่วนไม่รอดคดีต้องลุ้นใครจะเป็นนายกคนใหม่ ซึ่งปลายทางการเมืองมีอยู่เท่านี้ไม่มีความซับซ้อนอะไร นายจตุพรบอกถึงหนังสือชี้แจงของอุ๊งอิ๊งยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าสวผู้ร้องมีอคติว่าข้อเท็จจริงของคดีความนั้นสาระไม่ได้อยู่ที่ผู้ร้องมีอคติหรือไม่แต่อยู่ที่การกระทำของผู้ถูกร้องได้เข้าเขตความผิดตามกฎหมายหรือไม่ดังนั้นการทำลายน้ำหนักผู้ร้องจึงไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ถูกร้อง การด้อยค่าสวไม่ได้ทำให้นายกอุ๊งอิ๊งมีคุณอะไรในเรื่องคดีศาลจะไปพิเคราะห์ว่าผู้ร้องมีความอคติได้หรือเพราะเขาไม่ได้ร้องเรื่องความเกลียดชังเป็นการส่วนตัวแต่เป็นการสนทนาระหว่างอังเคิลกับนายกไทยและกลายเป็นปัญหาส่วนการอ้างว่าสมเด็จฮุนเซนไม่มีอำนาจตามกฎหมายนั้นนายจตุพรบอกว่าใครก็รู้ว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาในทางพฤตินัยมีอำนาจสูงสุดของกัมพูชาเช่นเดียวกับทักษิณมีอำนาจเหนือลูกสาวนายกอุ๊งอิ๊งและพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งสิ่งนี้วิญญูชนพึงคิดได้เอง ถ้านายกอุ๊งอิ๊งเห็นว่าฮุนเซนไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงแล้วไปคุยไปเจรจากับเขาทำไมแสดงว่าที่ไปเจรจานั้นคุณย่อมรู้ว่าเขามีอำนาจจึงเจรจาในเรื่องเปิดด่าน การด้อยค่าแม่ทัพภาค 2และเรื่องอื่นๆในคลิปเสียงตั้ง17 นาที อย่างไรก็ตามนายกอุ๊งอิ๊งจะคุยกับฮุนเซนซึ่งบอกว่าเขาไม่มีอำนาจแล้วนายกไปตามนายภูมิธรรมเวชยชัยขณะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนายมาริสเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศและนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกมาร่วมคุยด้วยทำไมแล้วยังรอนานถึง3ชั่วโมงก็ไม่ได้คุยสิ่งนี้เป็นพฤติกรรมย้อนแย้งกับการอ้างสมเด็จฮุนเซนไม่มีอำนาจและหน้าที่นายจตุพรบอกว่าหนังสือชี้แจงของนายกอ้างคลิปเสียงได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นแต่นายกยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองและได้พูดจริงและคลิปเสียงเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงสาธารณะซึ่งประชาชนต้องการจะรู้อยู่แล้วสิ่งสำคัญคลิปไม่ใช่การดักฟังแต่เป็นการบันทึกเสียงของคู่สนทนา กรณีการฝ่าฝืนมาตรา 144 ของรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลา 15 วันวินิจฉัยดังนั้นเข้าใจว่าปปช.คงใช้เวลาในการจัดจังหวะรอยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องรอดูสถานการณ์ศาลวินิจฉัยคดีในวันที่ 22-29 สิงหาคมแล้วต่อเนื่องไปถึง 9 กันยายนตัดสินคดีชั้น 14 ของทักษิณพร้อมทั้งบอกถึงความตึงเครียดชายแดนไทย-กัมพูชา ว่าการยั่วยุของกัมพูชาส่อถึงการรบรอปะทุขึ้นใหม่อีกแต่มีทางเดียวที่จะยุติได้คือไทยต้องเปลี่ยนรัฐบาลเพื่อไม่ให้ตกเป็นเบี้ยล่างสมเด็จฮุนเซนทั้งทางตรงและทางอ้อมการเจรจาแบบไม่เป็นเบี้ยล่างจะทำให้สงครามนี้ยุติลงแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าตลอด30 ปีเต็มไปด้วยผลประโยชน์หลากหลายเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้องดังนั้นต้องเปลี่ยนรัฐบาลไม่ให้เป็นชุดที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ต่อไป